มึงอ่ะขี้เหงา แหม ช่วงก่อนมึงมานอนบ้านกูเป็นอาทิตย์ แถมยังเสื้อนักเรียนสลับกันอีก เพื่อนล้อกันทั้งห้อง มึงอ่ะใส่บ็อกเซอร์กู ก็มึงเอาของกูไปใส่อ่ะ เอ้า ก็นึกว่ามึงซื้อให้กูอ่ะ คนบ้าอะไรซื้อบ็อกเซอร์กันวะ ทีหลังอ่ะ อย่ามาชวนกูอีกนะ อืม เมารถอีกแล้วเหรอ เออ อ่ะ
อันนี้สินะที่เรียกว่าคู่จิ้น
แน่นอนสิ โมเมนต์ฟินๆ จุกๆอย่างเงี้ยนะ มันก็คือตอนที่ตีกันงอนกันแกล้งกันเนี่ยแหละ แต่จะให้ดีอ่ะ ก็ต้องถ่ายแล้วก็อัพลง ไอ จี ให้เป็นแฟนคนอื่นได้ฟินไปตามๆกันนี่แหละ
อันนี้ก็เข้าทางดีครับ
นี่อันนี้นี่อีกรูปนึงอีกรูปนึงมึงเชื่อกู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 
ไม่เอารูปนี้กูจะเอารูปนี้กูจะเอารูปนี้
ไม่เอา ไม่เอารูปนี้ยิ้มยิ้ม เออ อืม
อีวะ ฝากดูแลอาม่าฉันด้วยนะ
ไม่พายไม่ต้องแล้วมั้งเนี่ย
จะส่งความรักไปลอยรอบๆใจเธอ